เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา แฮปปี้ พีเพิลเฟรช
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการมัดกายซ่อมใจได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีพิธีกรร่วมนะคะ ก็คือน้องชนุดนะคะ ยี่กับแพทย์ค่ะ และที่สำคัญที่สุดเรามีวิทยากรรับเชิญนะคะ ก็คือคุณหมอชัดดนัยมุสิกชัยค่ะ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคหลอดเลือดและหัวใจ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ท่านยังเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ ที่เราจะขอคำปรึกษาในการมัดกายซ่อมใจได้อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอขาน้องแคนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดประเด็นแรกเราไม่ช้าเลยค่ะ น้องแคนแคนมีอะไรจะถามคุณหมอคะเกี่ยวกับเรื่องที่
เห็นมา
แหมเห็นมาหรือพบมาค่ะ
อืมก็ของสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับก็คืองานที่เอ่อเราได้พูดถึงเรื่องโรคกลัวซึ่งผมผมได้ไปกลับไปเจอประสบการณ์จริงเลยว่า
ค่ะ อ่า อ่า
ผมก็ได้ออกไปเที่ยวไปหาเพื่อน
อ่า
อืม
ตามภาษาเพื่อนเราก็ไปนัดเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
ในสถานที่หนึ่งแถวแถวแถวรัชดาแถวแถวรัชดา
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วคราวนี้หลังที่จากที่ผมเข้าไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็เราก็เดินไปด้วยกันเราตามภาษาเพื่อนก็ไปหาข้าวกินนะฮะอาจจะมีดิ้งอะไรนิดหน่อย
อ่า อ่า
แต่เผอิญว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบค่ำค่อนข้างจะค่ำๆแล้ว
อ่า ค่ะ
นะฮะผมผมก็เดินไปตามทางเรื่อยๆมันก็จะมีร่องน้ำ
อ่า
ไอ้ร่องน้ำเนี่ยมันก็จะมีไอ้สัตว์อะไรมากมายแต่วันนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแมงสาบซึ่งมันก็เป็นแมงสาบที่ตัวไม่ได้ใหญ่นะฮะตัวเท่าประมาณนิ้วโป้งแต่ว่าผมก็แปลกใจว่าผมมองหันไปข้างๆคุยกับมันอยู่ดีๆหันหน้าไปแป๊บเดียวหันไปอีกทีเฮ้ยมันหายไป
โอ้โห อ่า อ่า
อ่ะมันกระโดดหายไปเลย
เพื่อนเพื่อน
ผมเห็น
มันนี่เพื่อนหรือแมงสาบ
เพื่อนเพื่อนหรือแมง
เพื่อนผม
อ๋
สาบอ๋อ
ครับเพื่อนผม
อ
นะคะ
อืม
สรุปว่าเห็นแมงสาบแล้วเพื่อนที่เดินมาด้วยกันหายไปเลยไม่ใช่แมงสาบหายนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ไงต่อ
เหลือบไปดูหามันหายไปไหน
เออ
เรียกมันผมได้ยินเสียงไว้ว่ามันแอบไปหลบอยู่หลังต้นไม้
อ่า
หลังต้นไม้หลบมิดเลยนะฮะเพราะว่ามันมันบอกว่าเฮ้ยมันมันกลัวมันมันมันเดินต่อไปไม่ได้แล้ว
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่ามันเห็นแมงสาบแล้วมันกลัวมันกลัวมากเลยนะมันกลัวแบบ
อ่า
อ่าอ่า
หน้าถอดสีเลย
ครับ
อ่า
ซึ่งแบบว่าเฮ้ยแมงสาบตัวเล็กๆตัวเดียวเนี่ย
อันนี้เพื่อนผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับเป็นผู้ชาย
ผู้ชายด้วย
อืม
สูงกว่าผมอีกล่ำๆเลยด้วย
อ่า อ่า
อ่าฮะ
อืม
แล้วอย่างนี้ถือว่าผิดปกติไหมคะคุณหมอคะ
คือ สสภาวะนี้จะเป็นความอ่า
ใน ในหลักการแพทย์เนี่ยค่ะถือว่าผิดปกติไหม
เป็นลักษณะความกลัว ในในหนึ่งเรื่องหรือหนึ่งเหตุการณ์ที่ชัดเจนนะครับและเป็นความกลัวซึ่งมันมันเกินเหตุและผลทั่วไป
อืม อืม อืม
สมมุติเนี่ยหลังนั่งคุยกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วจากเพดานมีแมงสาบตกปุ๊บ
อา บุ อา
เราสามคนมีสิทธิ์จะสะดุ้งโหยงนึกออกไหมครับไม่
อา
ครับ
ไม่มีใครชอบเล่นกับแมงสาบ
อา
อย่างนี้เป็นความกลัวปกติ
ค่ะ
คือแมงสาบตกมาแล้วมันอาจจะวิ่งหายไปแล้วเราก็นั่งคุยกันต่อได้
อา อา
ครับ
แต่กรณีนี้คือแค่เห็นก็วิ่งหนีจูดแล้วเราจะให้เดินผ่านอีท่อนี้อาจจะไม่กล้าเดิน
อา
โอ้โฮ วันนั้นนี่เป็นอุตลุดเลย เรายังไม่รู้ว่าจะเดินไป เดินอ้อมไปไกลมากเพื่อนพาผมไปอีกทางหนึ่ง
ใช่อย่างเงี้ยครับ
เห
ไกล
อย่าง
รอคะ?
มากเลย
เงี้ยเราเรียกว่ามันเกินเหตุผลความเป็นจริง
อืม
นะครับเมื่อไหร่ก็ตามกลัวเกินเหตุผลความเป็นจริงอย่างเงี้ยเราเรียกโฟเบีย
อ๋อ
อ
ศัพท์ทางการแพทย์
ืม
ครับ
เขาเรียกว่า Phobia
ครับ
หรือเขาเรียกว่ากลัวเกินกว่าเหตุ
อ่า
เห็นว่าน้องแคนแคนไปดู
ใช่ครับ
ว่ามีการกลัวแปลก ๆ มีอะไรบ้างอะน้องแคนแคนไหนลองบอกท่านผู้ชมสิ
โอ้โฮ หลัง หลังจากเกิดเหตุ แล้วก็ผมได้ความรู้จากคุณหมอกับอาจารย์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อา อา อา
อืม
ผมก็เลยกลับมาดูว่า เฮ้ย มันทำไมเพื่อนมันแปลกๆมัน
อา
อืม
กลัวอะไร ทำไมมันถึงกลัวแมงสาบได้ขนาดนี้
อา
ทั้งๆเป็นผู้ชายตัวล่ำๆ
อา
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ผมก็กลับไปบ้าน อา search ดูว่า
อืม
เฮ้ย อาการกลัวแปลกๆนี้มันมีอีกหรือเปล่า ด้วยความสงสัย
อา อา
นะครับ ผมก็ไปเจอ เอาไปทำการบ้านมาว่าเออ
อา
เจอกลัว อาการกลัวแบบโรคกลัวการอาบน้ำ
โอ้โฮแย่เลยนะคุณหมอขาแล้วมีอะไรอีก?
อืม อ่ะแล้วมีอะไรอีก
มีกลัวเสียงดัง
อืม อันนี้
อืม
นะฮะ
ธรรมดานะ กลัวเสียงดังโอ้โฮไม่ค่ะ
ธรรมดาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม กลัวถนน
กลัวจน โอ้โฮ อันนี้น่ากลัวนะจะอยู่ในสังคมได้ยังไงเนี่ยคุณหมอคะ
อืม มีมีสภาวะหนึ่งนะครับกลุ่มนี้เขาเรียก
ค่ะ
agoraphobia
Agoraphobia ค่ะ
แปลว่ากลัวที่โล่ง
อืม
ทุกครั้งที่คนกลุ่มนี้ออกไปนอกบ้าน
ค่ะ
แค่ออกนอกบ้านเห็นอะไรที่มันเป็นที่โล่งๆทุ่งหญ้าสนามหญ้าสนามบอล
อา อะฮะ อะฮะ ค่ะ
ชายหาดเวิ้งว้างถนนแบบโล่งๆจะขาสั่นแล้วไม่กล้าเดินผ่าน
อะฮะ โอ้โฮ
นะครับอาการจะมาทางกายหลายอย่างหัวใจมาก่อนหัวใจเต้นเร็วมากความดันโลหิตสูบฉีดแบบแรงบางคนหน้าแดงเลยนะครับบางคนก็อาจจะเป็นลม
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ ใช่ค่ะ อืม อื้อฮือ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้จะเจออีกสภาวะนะครับคล้ายๆกับโรคที่เรียกว่าโรคแพนิค
อ๋อ Panic ค่ะ
คนสองกลุ่มนี้น่าสงสารนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาแทบจะเลือกอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหน
ค่ะ อะฮะ อื้อฮือ
อืม
นะครับตอนที่เรียนที่ที่ภาคใต้
ค่ะ
นะครับก็มีอาจารย์จิตเวชที่เก่งเรื่องนี้มาก Panic Disorder
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุยกับคนไข้หลายคนคือชีวิตน่าสงสารมาก
ค่ะ
คืออยู่ในบ้านเท่านั้นเพราะออกไปปั๊บบางคนเนี่ยแค่เปิดประตูบ้านหัวใจสั่นแล้ว
อืม
นะครับโอเคเรามียาให้แต่ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่คนไข้จะควรจะต้องกินยาตลอดชีวิต
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นการกลัวที่มีลักษณะพิเศษหนึ่งอย่าง
ค่ะ
นะครับซึ่งคนไทยเราที่ภาคใต้เป็นค่อนข้างเยอะ
อื้อฮือ
ครับ
อาเชิญ
มีอะไรอีกอย่างอื่น
ที่แปลก ๆ อะค่ะ
โอ้โฮ คราวนี้แปลกแต่คงจะเหมาะกับสถานการณ์ครับ
อืม
ค่ะ
กลัวความยุติธรรม
โอ้
เออแปลกดีต้องมีอะไรอีก
กลัวความยุติธรรม
<laughs> เออ
กลัวแมลง กลัวโรค กลัวความรู้นี่ก็อาจจะไม่ค่อยแปลกเท่าไรนะครับ
อา
ครับ
อืม กลัวการแต่งงาน โอ้ อันนี้น่าจะเป็นกันเยอะ
อากลัวการ
อืม มี
เดี๋ยวนี้
แต่งงาน
กลัวมีกลัวตัวเลขไหมฮะ
กลัวตัวเลขใช่ไหมครับอืมแต่ที่อ่านคร่าว
<laughs> มีค่ะมีมีมี
ๆมีมี
อ่า
มีค่ะมีกลัวตัวเลขนะคะ
มีมี มีกลัวตัวเลขด้วย
บางคนกลัวคนสวยค่ะ
อ่า
นะคะ แล้วก็บางคนกลัวกระจก บางคนกลัวเงินค่ะ
อืม อ่า
หรือที่อาจารย์เคยเห็น หรือว่า อ่า ในหนังหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
ที่บอกว่ากลัวความสกปรกอะค่ะ
อ่า
ขนาดเงินนี่ก็จะต้องแบบไปล้างแล้วก็มาห้อย
อ่าใช่
ไว้ เพราะกลัวความสกปรก อย่างงั้นเนี่ยเราถือว่ามันกลัวเกินกว่าเหตุแล้ว ตามหลักที่คุณหมอบอกว่า ถ้าเราไม่ให้กินยาเนี่ย เราจะมีทางบำบัดยังไงคะคุณหมอคะ
อืม
ในเรื่องความกลัวอย่างเงี้ย
ครับ คือจริงก็หลักการทางจิตเวชและการแพทย์ทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นยังไม่อยากให้ยา
อืม อา สรุปว่า
นะครับ
ไม่ให้ยาค่ะ
เริ่มต้นถ้าเลือกได้
อา ถ้าเลือกได้นะคะ
นะครับมีหลายวิธีครับก็เริ่มต้นหาสาเหตุก่อน
ค่ะ หนึ่ง หาสาเหตุ
หาสาเหตุ
ค่ะ
หาสาเหตุ
อันที่สองในคนคนไข้บางคนเนี่ยอยู่ในสภาวะพูดจามีความรู้มีเหตุมีผล
อือฮึ
นะครับเราอาจจะเลือกใช้วิธีที่เป็นวิธีบำบัดทางพฤติกรรมเชิงเชิงความคิด
อือฮึ อา
อื ม
นะครับหรือที่เราเรียกว่า cognitive behavior therapy
อ๋ อ Cognitive
นะครับ
ครับ
นะคะค่ะ
บางรายมีเหมือนกันใช้วิธี
อะฮะ
hypnotherapy สะกดจิต
อะฮะ
No
ทางการแพทย์
อ๋อค่ะ
นะครับสมมุติอันนี้มีตัวอย่างชัดเจนนะครับ
อะฮะ
ครับ
กลัวแมวด
อา กลัวแมว
กลั
ำ
ดำ
วแมวดำ
นะครับโอเคถึงแม้เราจะไปพูดโดยเหตุผลว่าแมวดำมันอยู่ของมันมันไม่ทำอะไรเรามันไม่วิ่งมากัดมันไม่แต่ก็ยังกลัวเพราะอันนี้พูดเรื่องเหตุผลธรรมดาไม่ค่อยได้
อืม อือ อืม อะฮะ อา
นะครับบางรายอาจจะเลือกฝึกว่าฝึกให้เจอ
ครับ
อะฮะ
exposure คือไปเจอเลย
ไปเจอเลย เผชิญหน้าเขาเรียก
อ่าไปยืนอยู่ในแมวข้างๆกรง
ค่ะ อะฮะ
นะครับแล้วก็ต้องยืนช่วยกัน support นิดนึงนะไม่ให้มันวิ่งหนี
อะฮะๆ อะฮะ
แล้วก็มองจนกว่าตัวเองจะชินแต่บางคนบอกไม่เอาไม่เอาแค่ได้ยินชื่อก็จะวิ่งหนีแล้ว
ค่ะ <chuckles>
นะครับบางรายใช้วิธีอื่นเช่นสะกดจิตบำบัด
อะฮะ
นะครับลองสะกดเข้าไปให้เห็นแมวดำ
อือฮึ
เห็นเห็นเห็นแล้วแมวดำที่หน้าตาน่ากลัวค่อยๆกลายเป็นแมวดำที่น่ารักชึ่งชึ่งชึ่งแล้วตัวเล็กๆแล้วหน้าตาเป็นมิตร
อืม
นะครับเราจะได้ไม่กลัว
อืม
หรือบางรายอาจจะเลือกใช้วิธีอนุโลมปฏิโลมแบบทางพุทธคือ
อืม
ครับ
มองให้เห็นแมวดำสร้างๆใหญ่ขึ้นแล้วค่อยๆหายไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนแมวดำเป็นแค่ภาพในสมองเราไม่ใช่ตัวจริง
อ๋อ
อืม
ก็ได้
เขาเรียกว่าการเปลี่ยนจินตนาภาพ
โอ้โฮน่าสนใจ
ใช่
ที่กลัวแล้วกลับมาเหมือนกับให้มันปกติ
ถูกต้อง
แต่คราวนี้ว่าบางกรณีที่มันกลัวเนี่ย
ครับ
แล้วมันฝังลึกอยู่ในพฤติกรรมหรือฝังลึกตั้งแต่เด็กอะ
ครับ
เราจะมีทฤษฎีอะไรที่จะมาช่วยไหมคะ อย่างเช่น ทฤษฎี Sigmund Freud อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเขาเรียกว่าการ
อืม
Id Ego Super Ego เนี่ย
อืม
ในตามหลักของ อ่า นักจิตวิทยานี่
ครับ
ครับ
มีโอกาสที่จะรื้อฟื้นตรงนั้นออกมาตีแผ่ให้เราได้รับรู้ไหมคะ
จริงๆก็ก็รื้อได้นะครับเพียง
ในลักษณะครั้ง ค่ะ
อืม
แต่รูปแบบการรักษาคนไข้ยุคปัจจุบันเราเราไม่ค่อยอยากไปรื้อ
อ๋อ
เพราะว่ารื้อเนี่ยบางทีพูดยากว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือรื้อไปแล้วอาจจะจำได้ว่าอ๋อจำได้ว่า
อา
ตอนเด็กๆโดนแมวดำกัด
โดนเออ เออ
ซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเราไม่มีทางรู้ไง
อ๋อ
ยกเว้นว่ามีคุณพ่อคุณแม่ยืนยันว่าเออใช่โดนแมวดำกัด
อื้อฮือ
นะครับหรือแมวดำ ไปสัมพันธ์กับบางเหตุการณ์เช่น
โดนขังอยู่กับแมวดำ
อ่า
สอง สองต่อสอง
อ่าหรืออาจจะ
กินข้าวร่วมกับแมวดำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็อะไรทำนองนี้ แต่คราวนี้ว่าในยุคการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ใช่
มักจะไม่รื้อฟื้นอดีตแล้ว
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยรื้อ แต่แนะนำให้ค่อย ๆ โอ้โลมปฏิโลม
ครับ
ให้เข้าใจ เปลี่ยนแนวความคิด
ครับ
แล้ว supportive therapy โดยการให้ค่อย
ใช่
ๆ รับรู้ว่าสิ่งนั้นไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
อืม
อันนี้คือแนวหลักการแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
ใช่
และแพทย์ทางเลือก
ครับ
คราวนี้ในสิ่งอีกอย่างหนึ่งอะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคนไม่บำบัดอะ
อืม
คนไม่บำบัด แต่ก็ไม่กลัวรุนแรงเนี่ย
ครับ
มันจะมีผลให้โรคนี้กำเริบมากขึ้นไหมคะคุณหมอคะ อย่างสมมุติบางคนเนี่ย กลัว กลัวกระเทียมอย่างเงี้ย
อ่า
กลัวกระเทียมเงี้ย เห็นกระเทียมก็กลัวเงี้ย
อืม
ถ้าเราไม่บำบัดแล้วมันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นไหมอย่างกลัวแมงสาบอย่างเงี้ย
ครับต้องดูอ่า
ครับ
ถ้าเราไม่บำบัดหรือเราไม่ช่วยเหลือเพื่อนเนี่ย มันจะรุนแรงมากขึ้นไหมคะคุณหมอคะ
ต้องดูพฤติกรรมการใช้ชีวิต
อ๋อ
นะครับเช่นกลัวแมงสาบ
ค่ะ อืม
ก็ไปอยู่ยุโรปแล้วกันมันไม่มีอ่ะอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็เชิญกลัวไป
เออ <laughs>
นะครับแต่อยู่เมืองไทยบอกแมงสาบเป็นสิ่งมีชีวิตคู่บ้านคู่เมืองนะครับอย่าไปด่ามัน
ค่ะ เออ จะ
ใช่เลย
เลยมันก็อยู่ของมันไปอย่างนั้น
เออ เออ
เยอะมาก
ถูกไหมครับคือยังไงก็อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีบ้านไหนการันตีได้ว่าจะสะอาดจนแมงสาบไม่มา
ใช่
อ
ใช่
นะคืรับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเริ่มอยู่ยาก
ม
อะฮะ
นะครับหรืออย่างบางบางรายเนี่ยสมมติอย่างกระเทียม
อะฮะ
คือถ้ากลัวกระเทียมเนี่ย
ไปอยู่ต่างประเทศดิ
มันอยู่ในที่ที่ไม่ต้องเห็นกระเทียมอาจจะพอเป็นไปได้
อาใช่ค่ะ
อื ม
คือคนบางคนแค่กลัวรูปกระเทียมแต่กินน่ะไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีปัญหาอย่างนี้ก็โอ
ค่ะ อะฮะ
อ๋อ
เค
ก็คือไม่
อ๋อ
นะครับบางทีใช่คือถ้ารู้ตัวหลีกเลี่ยงได้ไม่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย
รู้ตัว
อืม
อย่างกลัวกระเทียมยังยังดีกว่ากลัวแมงสาบ
อา
เพราะวันๆเราไม่ค่อยเห็นกระเทียมถ้าเราไม่ทำครัวถูกไหม
ใช่ใช่ๆๆ
เราไม่เราไม่เห็นกระเทียมนะ
อา
ครับ
แต่แมงสาบเนี่ยเราไม่อยากเห็นนะแต่มันมีอยู่ทุกที่อะอย่างนี้อยู่ยากแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้ผมมีคำถามว่าสมมติว่าอย่างเช่นคนกลัวกระเทียมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แล้วสมมติว่าเขามารู้ทีหลังว่ามันมีกระเทียม
ครับ
แล้วร่างกายเขาหรือตัวเขาเนี่ยมันจะมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อ่ะ มีเป็นไปได้เพราะอย่าลืมว่า จิตสามารถจะสั่งให้กายเกิดอะไรขึ้นก็ได้
อืม
เราจะเจอได้บ่อยๆว่า
อืม
บางทีโรคหืดหอบเนี่ยไปเจออะไรบางอย่าง
อืม อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวกระตุ้น
อา ใช่ค่ะ
ซึ่งไอ้ตัวกระตุ้นให้เกิดหืดหอบเนี่ยคนอื่นเขาก็เจอแต่เขาไม่เป็น
อาใช่ค่ะ
คำถามอยู่ที่ว่าฝุ่นละอองเดียวกันทำไมคนนี้ปกติทำไมคนนี้กลายเป็นหืดหอบ
อือฮึ อืม ใช่
สาเหตุอย่างหนึ่งของการเกิดโรคแพ้
ค่ะ
เวลาหมอเขาทดสอบ
ค่ะ
มันคือปีกแมงสาบ
อ๋อ ค่ะ
แต่ปัญหาคือก็อยู่บ้านเดียวกันแมงสาบมันต้องคอกเดียวกันชัวร์
อา
อืม
แต่ทำไมคนนี้ปกติแล้วคนนี้แพ้ปีกแมงสาบ
นั่นแหละค่ะ
อยู่ตรงนี้ไงฮะ
ค่ะ
คือจะ
คือระ
อืม
ไปโทษปีกแมงสาบไม่ได้นะใช่
ไม่ได้ คือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็มีผล
ด้วย
ต่อ ระบบการแพ้และที่สำคัญที่สุดตัวจันเองขอบอกนิดหนึ่งนะคะว่าการเลี้ยงดูก็มีส่วนทำให้เกิดสภาวะทางด้านสุขภาพจิตด้วย
อืม อืม
อืม
แม้แต่เพื่อนที่คบก็ส่งเสริมให้เกิดสภาวะสุขภาพจิตด้วย
ครับ
อาหารก็ส่งเสริมสภาวะสุขภาพจิตด้วย บางคนเนี่ยมองข้ามไปนะคะ
อืม
บางคนกินอาหารที่มันหนักรุนแรงเนี่ยไม่ใช่ไม่เกิดนะเกิด
อืม
อืม
ด้วย เขาเรียกว่าธาตุพิการอาหารไม่ย่อย ก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตได้เช่นเดียวกัน
อืม ต่อ
อ๋อ
อย่าง
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลหลายๆเหตุผลรวมกัน แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยความกลัวนั้นฟังดูแล้ว เอ๊ะ มันน่าแปลกใจ มีด้วยเหรอในโลกมนุษย์นี้ มีคนกลัวประเภทนี้ด้วยเหรอ
อืม
มีค่ะ แต่เราส่วนใหญ่เราอยู่กับคนที่ปกติ
อืม
อืม
แต่มีหลายคนที่มีสภาวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสภาวะหรือคนไข้แบบนี้ก็ลองบำบัด หรือลองให้คำแนะนำดู หรือถ้าเป็นญาติพี่น้องดู ก็ลองปรึกษาทางด้านจิตแพทย์ดูก็ไม่เสียหายนะคะ
อืม ใช่
ตรงนี้เราบอกได้เลยนะคะว่าบาง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราพูดไปเนี่ยบางคนคิดบอกมันมีด้วยเหรอในโลกมนุษย์นี้คนกลัวถนน
อ่า
มันมีด้วยเหรอคนกลัว
คนกลัวที่โล่ง
ที่โล่ง
กลัวเลขสิบสาม
มันมีด้วยเหรอคนกลัวเลขสิบสามเนี่ย
ครับ
นะคะ
กลัวขนสัตว์ก็มีนะเห็นอะไรที่มัน
เออกลัวขนสัตว์ก็มี
กลัวขนสัตว์
ลักษณะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนขนสัตว์
อ่ะ ยุ่ยๆเนี่ยเออ
จะกลัว
ก็มีนะคะ
จะกลัวกลัวแบบอืมไม่
ใช่
อ่า
กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าอะไรอย่างนี้เลย
ใช
คือบางคนเนี่ยแค่หลับตาเห็นภาพก็สยองแล้ว
่
อืม
นะคะ
นะครับมันเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งที่อธิบายได้ชัดเจนว่า
ค่ะ
จิตมีความสำคัญต่อร่างกายชัดเจน
นี่แหละค่ะเราถึงจัดรายการมัดกายซ่อมใจค่ะรายการมัดกายซ่อมใจนั้นได้รับการสนับสนุนจากเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตองตา Happy People Fresh และตรงหน้าท่านผู้ชมนี้เป็นผู้สนับสนุนรายการอีกเช่นกันก็คือผลิตภัณฑ์โบนาว่าหยุดคันหยุดร่วงสร้างเซลล์ผมใหม่ให้ดกดำและที่สำคัญที่สุดเรามีการปรับปรุงกลิ่นใหม่สูตรใหม่ให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบกระดังงาราตรีและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่จะฝากท่านผู้ชมก็คือน้ำผึ้งที่ผ่านขบวนการชีววิศวกรรมเรียบร้อยแล้วได้ จี เอ็ม พี อย. และที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือน้ำมันมะพร้าว Amazing ที่เป็นสุดยอดของน้ำมันมะพร้าวที่ได้รับการสกัดเย็นผ่านกรรมวิธีที่ถูกต้องตามหลักสากลแล้วค่ะก่อนหมดเวลานี้อยากให้คุณหมอจะฝากข้อคิดอะไรเกี่ยวกับท่านผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับสภาวะโรค วิตกกังวล หรือหนักกว่าวิตกกังวลก็คือโรคกลัวค่ะ
ครับสำหรับโรคกลัวนะครับมนุษย์เรากลัวได้นิดหน่อยไม่ผิด
ค่ะ อ่าอ่า
แต่เมื่อไหร่ก็ตามกลัวจนเกินเหตุเกินผล
อ่า
ทำให้ชีวิตมันเริ่มรู้สึกอยู่ยากขึ้นเนี่ยอันนั้นค่อยมาเจอผู้เชี่ยวชาญ
อ่า อืม
นะครับซึ่งเรามีทางเลือกในการรักษาในการบำบัดได้หลายวิธี
ค่ะ
คือไม่ใช่มาถึงแล้วต้องรีบแจกยานะครับ
ค่ะ อ่า
ยิ่งถ้าเป็นโรคซึ่งมีความกลัวที่มีสาเหตุชัดเจนแบบโฟเบียเนี่ย
ค่ะ
ข่าวร้ายคือเราไม่มียา
โอ้ค่ะ
เราไม่มีแจกเราหายกลัวความมืดแจกเราหายกลัวแมวดำนี้เราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูแลทางด้านการผ่อนคลายร่างกาย
อ่า อ่า
ผ่อนคลายจิตใจ
อือฮึ
การดูแลทางด้านจิตวิทยาแนะแนวนะครับหรือการทำภวังค์บำบัดสะกดจิตทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกวิธีเนี่ยสามารถช่วยได้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ น้องแคนแคนค่ะ
ครับผมก็ขอฝากโอวาทของเอ่อองค์สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ค่ะ
เอ่อองค์ที่แล้วนะครับฝากไว้ว่านะครับท่านเคยให้โอวาทไว้ว่าชีวิตนี้น้อยนักแต่ชีวิตนี้สำคัญนักนะครับยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆนำข้อคิดอันนี้กลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ค่ะ เราทั้งสามคนก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกัน และเราพบกันใหม่ในรายการมัดกายซ่อมใจค่ะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง ผักคาวตอง ตรา แฮปปี้ พีเพิลเฟรช